พระสมเด็จจิตรลดารุ่น2หรือพระพุทธนวราชบพิตรหลังภปรวัดบวรนิเวศกรุงเทพปี 2529 พิธีกิ่งปวเรศ2มวลสารสำคัญคือผงจิตรลดาและเส้นพระเจ้าหรือเส้นพระเกศาของในหลวงรัชกาลที่ 9 พระเครื่องชุดนี้ได้รับพระราชทานนามว่าพระพุทธนวราชบพิตร ซึ่งเป็นพระนามเดียวกับสมเด็จจิตรลดาหนึ่ง และเป็นพระที่มีพุทธลักษณะเดียวกันกับสมเด็จจิตรลดาหนึ่งทุกประการ มวลสารจิตรลดาพระราชทานมาพร้อมกับการสร้างชุดพระกิ่งปวเรศปี 30 และเป็นมวลสารชุดเดียวกันที่ใส่ใต้ฐานกิ่งปวเรศปี 30 เข้าพิธีพุทธาภิเษกพร้อมกิ่งปวเรศปี 30 ด้านหลังประทับตาภปร ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานมวลสารจิตรลดาและเส้นพระเจ้า ผสมเป็นมวลสารหลักในพระชุดนี้ และมีพระบรมราชานุญาตให้จารึกพระปรมาภิไธยภปรด้านหลังองค์พระ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทรงเสด็จพระราชดำเนินประกอบพิธีณวัดบวร ในวันเสาร์ที่ 12 เมษายน 2529 สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชทรงเป็นประธานพิธีอธิษฐานจิตพระชุดนี้โดยมีพระเกจิอาจารย์เข้าร่วมดังนี้ พระญาณโพเข็มวัดสุทัศน์หลวงปู่เมฆวัดลำกระดานหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องหลวงพ่อสำเนียงวัดเวฬุวนารามหลวงพ่อพุทธฐานิโยหลวงปู่เสงวัดบางนาหลวงพ่อเกตวัดเกาะหลักหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญ หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุง หลวงพ่อสมชัยวัดเขาสุกิมหลวงพ่อนองวัดทรายขาวหลวงพ่ออุตมะหลวงพ่อขี้วัดประชาหลวงพ่อผันวัดราชเจริญหลวงพ่อเล็กวัดหนองดินแดง หลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วงหลวงพ่อเต้าวัดเกาะวังไทรหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสหลวงปู่เหรียญวัดบางละหงหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเป็นต้น